หาเกมอะไรเล่นดีกว่าไป ก่อนจะลงเนี่ยอันนี้อยากเล่นเดี๋ยวลองดูหน่อย Ram 10เนี่ย เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเว้ยใช่เกมผีใช่เกมผีผมก็ไม่รู้น่าจะใช่มั้ง ว่ามีแบบพระพุทธรูปเรื่องที่หนึ่งครอบครัวที่ดีกว่าต้องการปกป้องครอบครัวจาก Who has protect แต่การปกป้องครอบครัวตัวเองจากพวกศัตรูเหรอแล้วต้องป้องกันตัวเองเพื่อเอาชีวิตรอดมันน่าจะเกี่ยวประมาณว่าก็คือในเรื่องเกี่ยวกับการที่ปกป้องครอบครัวอะไรประมาณนั้นนะประเด็นคือมันเป็นเกมไทยแชทเราจะเข้าถึงได้ง่ายมากเพราะว่ามันเป็นของไทย มันเป็นของต่างชาติอย่างเงี้ยเราจะไม่ค่อยเข้าถึงเท่าไหร่แต่พอมันเป็นของไทยอ่ะคือเราจะเข้าถึงได้ง่ายมากเว้ยปานนำคลินิกโอ้โห พายุ
มาอยู่นี่ได้ไงวะ
อยู่ดีๆเดี๋ยววะ5 ปีก่อนที่ Ram 10จะเกิดอุบัติเหตุแล้วกล้องสายด้วยไม่ชอบเลยเราเล่นเป็นปายูนะ เมนี่เดือนอะไรอ่ะ1998 5 ปีเลยนะ ดิชู ไอเทมนี้เฮ้ยมีบันเดจ รับโทรศัพท์ก่อนนะ
ไอ้พายุเพื่อนยากของกู
สวัสดีเพื่อนหวัง
เพื่อนพ่อมึงดิ
เพื่อนพ่อ
เงามาทำไม
มึงพากูไม่ทำไมเนี่ย
กูแค่อยาก
ก็แค่อยากจะให้ลอง
กูหน่อยว่ะ
อะไรหน่อยๆนะโอ้ยภาคไทยนะไปยูกับหวังนะ
มึง กูอยากลองวิชาใหม่ไง
อยากลองวิชาใหม่
โอ้
เอ้าแล้วมึงจะมาลองกับกูทำไม
แล้วมึงจะมาลองกับกูทำไมวะ
เออมึงหวัง
มึงหุบปากไอ้สัตว์แล้วฟังกู
หุบปากไปซะ ปากไส้สัตว์
ถ้ามึงไม่อยากตายแล้วก็นะ กูให้เวลามึง หาทางออกก่อนพระอาทิตย์จะตกดิน
เชี่ย
กูคำนวณถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเหลือเวลาอีก31 นาที
ไอ้หวังไอ้เหี้ย
อันที่จริงมึงเหลือเวลาอีก30 นาทีนะ เร็วเข้านะ58 วิ57 วิ
แม่งเอ้ยต้องหาทางออก
56 วิ55 วิ
โหยหวังไอ้สัตว์เอ้ย
โหไอ้หวังไอ้สัตว์เอ้ย ให้ออกคลินิกก่อนที่พระอาทิตย์จะตก ตอนวันพระผมเคยเจอด้วยขอ โหคุณเม้นซ้ำผมไม่กล้าอ่านเลยโอเคตอนนี้ภารกิจของเราคุณมีเวลา30 นาทีในการออกจากคลินิกไฟจะตัดทุก10 นาที WASD และ Shift วิ่ง F Flashlight L Lock Cursor K With Control โอเคไปแล้วมีเวลาออกจากคลินิกนี้ภายใน10 นาที หวังเส้นสีแดงเนี่ยเชื่อมต่อใครจะต้องถูกฆ่า ช่างแม่งเหอะ เรามีเวลาออกจากคลินิกนี้ภายในครึ่งชั่วโมงนะแชท โอเคเรามีไฟฉาย แล้วมึงมีเพื่อนเล่นของทำไมวะ เรามีเวลา10 นาทีในการออกจากคลินิกแห่งนี้นะแชท เอ้ยครึ่งชั่วโมงผู้ผิดมีห้องน้ำ โอ้โหไม่มีเงา โอ้โหสบู่ นี่คืออะไรอะ ฟิลโอเค เฮ้ยเสียงอะไร ตรงนี้มีเดี๋ยวพิมพ์ไว้ก่อน 901 1728 901728 2 ปีแล้วก็ขนลุกโอ้ผมไม่อยากอ่านเม้นต์คุณเลยผมกลัวเหมือนกันนะ กลัวเจอไม่ใช่หรอก โอเคห้องน้ำหญิงโหแล้วห้องน้ำหญิงมันหลายห้องด้วยไง อะไรอ่ะ เนื้อสดใหม่ โอเคไม่มีอะไร ครึ่งชั่วโมง แล้วมึงมีเพื่อนที่เล่นของ teleport มึงพามานี่ได้ด้วยนี่นะ ล็อก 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 ฟิล เราต้องเอาฟิลไปทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เสียงอะไร ไม่ต้องกลัวคุณเขาไม่ทำอะไรเราโอเคชัด แต่กลัวเพราะ เรากลัวเพราะว่าเราไม่ไอ้นี่นี่แหละ ล็อกคือตอนนี้เราได้ฟิลมาแล้ว2 อัน เราน่าจะต้องหาห้อง medical storage เฮ้ยมันน่ากลัวอยู่นะมันเงียบมาก เงียบมาก แล้วการเล่น Tower Defense มาจบที่เกมนี้ได้ไงก่อนคือต้องเข้าห้องนี้เหรอ Need the key เราต้องการกุญแจเพื่อเปิด แล้วกุญแจอยู่ไหนอะ ตามนี้ปะ Book of เฮ้ย ไอ้เชี่ยใครเคาะตกใจ อะไรอะ เส้นสีแดงคืออะไรอะ อ๋อตามที่หวังมันเขียนไว้ปะ ถ้าตกใจปอดออกมาเต้นนี่ไงนี่ไงปอด เนี่ยปอดอกข้างซ้ายใจหรือปอด Red line จะเชื่อมต่อกับคนที่ต้องโอมัสคิวคนที่จำเป็นต้องฆ่า ฆ่าเธอซะไม่งั้นแกจะไม่ได้ออกไป แล้วกูจะฆ่าเขายังไงกูไม่มีอาวุธ ไอ้หวังไอ้ควายตอนนี้มีด้ายแดงโผล่ขึ้นมานะตอนนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย แล้วสบู่มันเอามาทำอะไรวะ กุญแจก็ไม่มีนะ อ๋อเรายังไม่ได้มาห้องนี้ใช่ปะ อะไรอะ เปิดไม่ได้ โอ้ยด้ายแดง อุ้ยจริงมิมิกอะมันไม่อัปเดตแล้วใช่ไหมอะ โห ฟิล ทำไมใส่ไม่ได้เกมมันบั๊กปะเนี่ยทำไมบางอันมันเปิดไม่ได้ save password อ๋อโอเค 901728โอเคนี่ไงได้กุญแจแล้ว room key ดีมันเดอะแฟชั่นบ้าบ้าไม่อ่าน กุญแจห้องไหนเนี่ย โอ้ย ไอหนุ่ม Roblox <laughs> แชท เราเจอไอหนุ่ม Roblox ดูดิไอหนุ่ม Roblox ไอหนุ่ม Roblox ของจริงด้วยนะอันเนี้ยไอหนุ่ม Roblox หุ้ยด้ายแดงแสลงใจแม่งอย่างยาว โอ้ยคือตอนเนี้ยเรายังไม่เจอความน่ากลัวนะ ตอนนี้ยังไม่เจอความน่ากลัวนะคือหมายถึงว่าเรายังไม่เจอว่าเป็นตัวอะไรที่จะมาไล่เรานะ ล็อก แล้วก็ไม่บอกเวลาด้วยนะว่าตอนนี้เหลือกี่นาทีอะภายในครึ่งชั่วโมงอะบ้าหรือเปล่าครึ่งชั่วโมงในชีวิตจริงด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้แชทช่วยเม้นอะไรหน่อยได้ไหมแชทผมกลัวว่ะ มันจะได้ไม่เงียบไง คือมันไม่ได้มืดนะข้างนอกอ่ะมันไม่ได้มืดขนาดนั้นเว้ยแต่ว่า ทำไมมันในเนี้ยมันมืดวะ มันคือกุญแจอะไร กลัวไอกลัวเด้อไอกลัวเด้อซูผมค่อนข้างไอค่อนข้างกลัว แฮ่ โอเค เชี่ย20 นาที ใช่ปะวะ แชทจำได้ไหมว่าตอนแรกอะเรามีเวลาเท่าไหร่ ตอนแรกเรามีเวลาเท่าไหร่อะ ตอนแรกมันบอกไหมว่าเรามีเวลากี่โมง ไม่หมายถึงว่าตอนที่เราอยู่ที่เนี่ยคือกี่โมง คนดูมันไม่น่ากลัวหรอกคนเล่นนะมันกลัว และยิ่งเราไม่รู้ด้วยว่าความน่ากลัวคืออะไรอ่ะตอนเนี้ยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตัวอะไรจะมาไล่เราไง กุญแจไว้เปิดอะไรวะ ถ้าเพื่อนไปเยอะก็ไป ถ้าเพื่อนไปเยอะก็ไป อ๋อ มึงปอดหายใช่ปะล่ะ Let me eat your pancake อะ ปอดเธอนั้นฉันขอเธอนะเนี่ย ดูไอ้หนุ่มโรบอกดีกว่า ไอ้หนุ่มโรบอกบอกกูทีว่ากูจะต้องเจอกับอะไร ถ้ามันเตือนเวลาอีกรอบเมื่อไหร่กูออก กูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย 5:49ว้าย เรียบร้อย เรียบร้อย กูเรียบร้อย กูโดนแล้ว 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 อะไรอ่ะ กูโดนแล้ว อะไรอ่ะ เมื่อกี้มาขึ้น5:50เขามาเตือน อ๋อ มาเตือนว่าใกล้หมดเวลาใช่ปะ ไอ้เหี้ยแล้วกูใส่ฟิววันนี้ไม่ได้อะแชท เนี่ย มันใส่ไม่ได้อ่ะ โอ้ย แล้วกุญแจเลี้ยวไปเปิดอะไรอีกอะกุญแจมันเยอะไปหมดเลยอะอะไรวะ มันมีห้องหนึ่งว่าที่ต้องใช้กุญแจแต่จำไม่ได้แล้วว่าห้องไหน ห้องนี้ปะ ว้าย ว้าย คืออะไร ว้าย อ๋อ ไอสัตว์แต่มันเดินเร็ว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  กดดิ กุญแจอะไรอ่ะ โอ้โห พ่อมึง มันกดใช้ยังไงอ่ะ โอ้โห แล้วประตูติดหมดเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ มันใช้ไอเทมยังไงอ่ะ มันใส่ไม่ได้เนี่ย โอ้โห กูแพ้แล้วเงี้ย เนี่ย กูใส่ไม่ได้เนี่ยอะเนี่ย อันท้ายเนี่ยอะ โอ้ จบ ใส่ฟิวอันสุดท้ายไม่ได้ สวย จ้า6 นาทีจ้า คือกูใส่ไม่ได้จ้า กูใส่ฟิวไม่ได้จ้า กูใส่ฟิวไม่ได้ แล้วกูจะทำยังไง เรารับชะตากรรมแล้วกัน มันบั๊ก คือเกมมันบั๊กนะ เราไม่สามารถทำอะไรได้แล้วตอนนี้ เก็บของก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้ กุญแจเยอะมาก เป็นเกมที่กุญแจเยอะมาก กูพร้อมแล้ว กูพร้อมแล้ว กูพร้อมรับชะตากรรมแล้ว มา 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1กูคาดหวังนะ กูคาดหวังว่าตอนจบมันจะมีไอตัวนั้นอะ พุ่งมาใส่เราและ jump scare ตอนจบ แต่นี่คือสิ่งที่กูได้ นี่คือสิ่งที่กูได้ คือฉากจอเขียนว่า you dead แค่เนี้ย นี่คือสิ่งที่กูได้ Oh my god.